นวดแรงๆหน่อย ค่ะ ใครนะทหาร ทหาร ไม่ต้องตะโกนเรียกหรอก พวกนั้นไม่ได้ยินเสียงแกแล้ว แกเป็นใคร บุกเข้ามาทำอะไรที่นี่ ฉันมาเอามือถือที่แกเอาไปคืน มือถือ มือถืออะไร จริงสิ แกเป็นคนจากจีนงั้นเหรอ เธอออกไปก่อน หาที่นี่เจอได้ แสดงว่ามีกืนวางแผนมาดีพอตัวเลยนี่ ขอบคุณที่ชมครับ เครื่องนี้ใช่ไหม เอาเงินมาแลกไปหนึ่งแสน หือหนึ่งแสน ในคุกใต้ดินยังมีผู้หญิงอีกสองคน จ่ายมาห้าแสน แล้วแกก็เอาตัวนางพวกนั้นกลับไป หือห้าแสน รวมทั้งหมดหกแสน ยื่นหมูยื่นแมว จ่ายเงินมาก็เอาคนไป จะจริงดิ แค่หกแสนเองเหรอ ทำไมไม่ใช่ห้าพันล้านล่ะ ห้าพันล้าน ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้โง่นะเว้ยนางผู้หญิงโง่สองคนนั้นก็ไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้น คือเรียกราคาขูดรีดขนาดนั้น ต่อไปใครจะกล้ามาทำธุรกิจกับฉันล่ะ เฉียนโดโดยายนี่เชื่อถือไม่ได้จริงๆ เรื่องห้าแสนดันปั่นซะกลายเป็นห้าพันล้าน เชื่อเขาเลยจริงๆ เอาเงินมาหรือเปล่า ฉันรับแค่เงินสดนะ ถ้าจะทำธุรกิจกันจริงๆ หกแสนนี่ถือว่าเป็นค่าผูกมิตรก็แล้วกัน แต่แกจับคนของฉันมาข่มขู่ฉัน อย่าว่าแต่หกแสนเลย ต่อให้เป็นหนึ่งหยวนก็ไม่มีทางให้ แกปั่นหัวฉันเหรอ จะบอกอะไรให้นะ ที่อาณาจักรกุยฟางเนี่ย ชีวิตคนมันไร้ค่า แค่ฉันออกคำสั่งเดียว คนนับสิบก็จะต้องตายคาที่ หรือไม่ก็สั่งประหารนางผู้หญิงสองคนนั้นซะ อ๋อเหรอ ตอนนี้ไม่จ่ายเงินแลกคนก็ยกเลิกการซื้อขายนี้ซะ ไม่มีทางเลือกที่สามหรอกนะ จะเป็นเงินได้ไงล่ะครับ ทางเลือกที่สามก็คือ แกคุกเข่าลงและส่งมือถือคืนมาด้วยสองมือ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแกไม่ใช่เหรอ กล้าดีนักนะที่มาท้าทายอำนาจท่านนายพลอย่างฉัน ล้นหาที่ตาย ดีมาก การเจรจาล่ม ฮ่าฮ่าหลบสิ จะหลบไปไหนได้ จะเร็วกว่ากระสุนได้งั้นเหรอ ปืน ปืนฉันล่ะ อ๋อ มือ มือฉันล่ะ ไม่ต้องหาหรอก อยู่ที่นี่ อาวุธเทพของพัสดี ทำไมมาอยู่ในมือของแกได้ หรือว่าเขา เดาไม่ผิด มันม่องเท่งไปแล้ว พัสดีแข็งแกร่งขนาดนั้น เป็นไปได้ยังไง ฉันเอาเงินห้าแสนให้คนอื่นไปแล้ว คนที่สั่งประหารพัสดี ผู้กล้าโลหิต และหน่วยหมาป่าเหล็ก แล้วให้ฉันพาตัวผู้หญิงสองคนนั้นไป ไหนๆก็ไหนๆไว้ชีวิตไอ้โง่นี่สักหน่อย ให้พวกมันระแวงกันเอง ถ้าทำให้กุยฟางเกิดความวุ่นวายภายในได้ก็ไม่เลว อีกอย่างชีวิตหมอนี่ก็ไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว ยังมีใครอีก แกติดต่อกับใครกันแน่ หรือว่าจะเป็นท่านนายพลทู อยากจะเดาว่าเป็นใครก็ตามใจ ห้าแสน เงินห้าแสนของฉัน แกดันเอาไปให้ไอ้ลูกเต่านั่นเนี่ยนะ ห่วงตัวเองก่อนดีกว่ามั้ง ภารกิจลับ หลักฐานการซื้อขายมืดสำเร็จ ได้รับตั๋วสุ่มรางวัลหนึ่งใบ ต้องการใช้ทันทีหรือไม่ ใช้ ใช้ตั๋วสุ่มรางวัลหนึ่งใบ ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลแบบสุ่มหนึ่งชิ้น มันคืออะไรกันนะ ลองเปิดดูหน่อยดีกว่า ยินดีด้วย ท่านได้รับยาเม็ดไถ่สู่เสวียนตันหนึ่งเม็ด ระดับเซียนขั้นสูง ยาเม็ดไถ่สู่เสวียนตัน ปรุงขึ้นจากวัตถุดิบสวรรค์นับสิบชนิด เช่น ผลโยกเหมัน ปีแปะดำ ทับทิมเจ็ดสี ไผ่กระดูกมังกร ผลึกน้ำแข็งอุดรทิศ ดีเสือขาว หินเกล็ดเงิน ผ่านการหลอมในเตาหลอมสวรรค์เป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน สามารถสร้างเนื้อเยื่อคืนกระดูกชุบชีวิตคนตาย มีสรรพคุณในการรักษาอาการบาดเจ็บที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยสาหัสแค่ไหน เพียงกินลงไปเม็ดเดียวจะเห็นผลทันที แม้แต่คนที่ตายไปแล้วสามวันก็ยังฟื้นคืนชีพได้ ขนาดคนตายยังฟื้นได้ เรียกได้ว่าเป็นของระดับท็อปเลย ภารกิจน่าเบื่อรอบนี้คุ้มค่าเหนื่อยแล้ว ตำหนักราชันสวรรค์ ท่านพี่ไปเมืองหลงดูคราวนี้ได้การใหญ่สำเร็จหรือไม่ เจ้าหนุ่มตระกูลจีวานให้ฉันไปช่วยจัดการคนคนหนึ่ง ใครจะนึกว่าเจ้านั่นจะลื่นไหลเป็นปลาไหล ปล่อยให้มันหนีรอดไปได้ตั้งหลายครั้ง คนที่ทำให้ท่านพี่จนปัญญาได้ย่อมต้องรับมือยากมากเป็นแน่ จริงสิ คนผู้นั้นเป็นใครมาจากไหนหรือ เจ้านั่นก็คือขาใหญ่แห่งเมืองหลงดู หยินหวูเต้า อ๋อ หยินหวูเต้า ฉันเคยได้ยินชื่อคนคนนี้ กลับมากันแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ฝนจะตกแล้ว โชคดีที่เราหนีมาไว ยังกลับไปอาบน้ำอุ่นที่บ้านทัน หือ เดี๋ยวนะ ทหารไล่ล่าจากอาณาจักรกุยฟางตามมาแล้ว เจ้าผู้สวะชาวจีนบังอาจนัก กล้ารับล่อเข้ามาในแดนฉัน แถมยังกำแหงสังหารแม่ทัพฝ่ายเรา ฉันไม่มีทางปล่อยให้พวกแกหนีกลับจีนไปได้ทั้งที่ยังมีชีวิตนะ มหาจอมเวทพิทักษ์ชาติแห่งอาณาจักรกุยฟาง จุนเจ้อยุง นั่นมันจุนเจ้อยุงแห่งอาณาจักรกุยฟาง เร็วเข้า ปิดประตูเมือง รีบไปรายงานเร็ว ทำบ้าอะไรกันเนี่ย เห็นอยู่ชัดๆว่าใกล้จะเข้าด่านได้แล้วแท้ๆ เจ้านี่มีที่มายังไงกัน ถึงขนาดทำให้ด่านชายแดนปิดประตูเมืองได้แบบนี้ เปลืองแรงกันอีกแล้วสิเนี่ย เจ้านี่คือราชครูพิทักษ์ชาติของอาณาจักรกุยฟาง อาณาจักรกุยฟางนับถือความแข็งแกร่งของเขาเป็นที่สุด จุนเจ้อยุงเดิมทีเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมารจากทิศตะวันตก เขาผสานสายเลือดตนเองเข้ากับยุงร้ายบรรพกาลจนสำเร็จวิชามาร ศึกชายแดนคราวก่อน ทหารฝ่ายเรามากมายต้องตกตายด้วยน้ำมือของมัน ดีเลย จะได้กำจัดปีศาจตนนี้ แล้วใช้เลือดมันเซ่นไหว้ดวงวิญญาณวีรชนของเรา หวูเต้า เมื่อกี้พัสดีให้นายสนุกไปแล้ว ครั้งนี้นายต้องยกจุนเจ้อยุงให้ฉันสนุกบ้างนะ ได้ ถ้าสู้ไม่ไหวก็รีบเรียกฉันล่ะ ฮีรู้แล้วนะ ในเมื่อผู้แกสังหารพัสดีก็เท่ากับฉีกสัญญาทำลายข้อตกลง เช่นนั้นก็อย่าหาว่าฉันโหดร้ายก็แล้วกัน ตายกันให้หมด เข็มยุงพิรุณโปรยปลาย อาเข็มบินมีพิษ ลูกไม้ตื้นๆ ไม่น่ากังวลหรอก นาจ้า ฉันจำแกได้ แกคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของหลี่ลี่ชิง <laughs> หลี่ลี่ชิงส่งลูกชายลอบเข้ามาในแดนของฉัน คิดจะเปิดศึกหรือ เยี่ยมไปเลย ฉันจะจัดให้สมใจพวกแก <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อฉันห้ามไว้ ฉันก็คงถล่มอาณาจักรกุยฟางของพวกแกเละไปนานแล้ว นาย นายเป็นลูกชายของเทพแห่งสงครามเหรอ ทำไมไม่รีบบอกตั้งแต่แรก พ่อฉันเป็นพวกหัวทึบ พูดไปก็ไร้ประโยชน์ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็เปิดศึกเต็มรูปแบบ ฉันรอคอยวันนี้มานานแล้ว ทุกคนรีบเข้าด่านเร็ว ฉันได้ยินมาว่าเจ้าลูกชายตระกูลหยินแม้จะนิสัยบ้าบิ่นไปบ้าง แต่ทิศทางหลักนั้นชัดเจน ที่ผ่านมาก็ได้ทำเรื่องที่ทำให้ผู้คนสะใจอยู่หลายเรื่อง โอ้ ท่าน ท่านครับ มีข่าวแจ้งด่วน จุนเจ้อยุงแห่งอาณาจักรกุยฟางจู่ๆก็ปรากฏตัวที่ชายแดน จุนเจ้อยุงผู้มันกล้าเมินเฉยต่อสนธิสัญญาหยุดยิงหรือ ท่านครับ คนของเราที่อยู่บนกำแพงชายแดนยังเห็น ว่ามา เห็นนายน้อยนาจากับหยินหวูเต้าอยู่ด้วยกันครับ เจ้าเด็กนี่คิดจะก่อกบฏหรือไง ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้